สวัสดีครับ พบกับ ลองรถตู้นะครับ VIP ลอง 289 นะครับ คนเดียวเจ้าเดิมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถตู้มานำเหนอนะครับ ทะเบียน1นหนูขอไข่8209 กรุงเทพ สีขาวจั๊วะเลยนะครับคันนี้ บอดี้สวยบอดี้งาม นะครับ คันนี้จะเป็นปี 2010 นะครับ เครื่องยนต์ 2005 เกียร์ธรรมดา วันนี้ถือโอกาสมาไลฟ์ให้ดูแบบ สภาพเดิมๆก่อนนะครับ ก่อนแต่งนะครับ ราคานี้นะครับนี่ คันนี้จะเป็นรถบริษัทนะครับเจ้าของเดิม รับส่งผู้บริหารนะครับคันนี้นะครับ ภายในจะเป็นโทน สีเทานะครับ ไมล์แสนกว่านะครับคันนี้นะครับ เลขไมล์แสนกว่าๆนะครับ ดูคอนโซลสวยมากเลยนะครับ นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ ค่อยมีเด็กขึ้นประมาณนั้นนะครับ พี่น้องมันเลยสะอาดสะอาดดีครับ ประตูดูดนะครับ ประตูดูดเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูปิดเปิด ดูดนะครับ เบาะภายใน3แถวนะครับ สีเทาบุสีเทานะครับนี่ เบาะสเปค9ที่นั่งสีเทานะครับนี่ ส่วนหลังคาก็เดิมๆนะครับนี่ สไตล์รถบริษัทเขาจะไม่แต่งนะครับ เพราะว่าเขาจะรับส่ง ผู้บริหารไปสัมมนาตรงนั้นสัมมนาตรงนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ สีมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ เราเก็บให้นะครับ ก็เลย มาไลฟ์ให้ FC ได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับเผื่อท่านใดอยากได้รถเดิมๆนะครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับ เหมาะไปทำรถบ้านรถแคมปิ้งหรือว่า ไปวิ่งรับส่งนักเรียนก็ดีนะครับ นี่นะครับคันนี้เอาราคาแบบสบายกระเป๋านะครับ 428,000 บาทนะครับ ไม่มีเงินสดนะครับ ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ อยู่ที่ 400,000 อ๋อจัดได้เต็มนะครับคันนี้จัดได้เต็มนะครับ ประวัติดี เครดิตดีฟรีดาวน์นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ขี้เลนะครับคันนี้บอกได้เลยนะ ไม่ขี้เลนะครับ ปี 2010 เครื่องยนต์ 2005 เกียร์ธรรมดา มีประตูดูดแล้วนะครับ ภายในเบาะ หุ้มแล้ว 9 ที่นั่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 428,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ให้ดูก่อนแต่งนะครับ ผมจะลงประมาณ 4-5 วันนะครับ แต่ถ้าไม่มีท่านใดสนใจ ผมจะ เอาไปแต่งภายในแล้วนะครับนี่ขนส่งคอนโซลมีแล้วนะครับ ยางขอบ 15 ปี 20 นะครับ ดอกยังดีอยู่เลยนะครับ นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง 289 ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ